ดูเรื่องราวอันนี้สิทำดีเห็นผลทันตาไม่ต้องรอเป็นเศรษฐี
ใช่ คือชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีอาชีพก็คือเก็บของเก่าขายไอ้จังหวะที่ไปเก็บของเก่าเนี่ยเนาะไปเจอเงินแสนตกอยู่อะไรคะ
ค่ะ
หลบให้เขาหน่อยเดี๋ยว
อ๋อหลบ
พลเมือง
ไปบัง
ให้คน
ดีพลเมืองด
เอ
อ๋อ
ี
อ
คนทำดีต้องเช่เนี่ยหลบให้เขาเนี่ยพี่น้ำฝน
ค่ะ
ไม่งั้นจะเป็นหน้าพี่นี่แหละที่อยู่ในวงกลม
ตรงนี้ <laughs> ใช่เอ็หน้าคล้ายกันเหมือนกันนะนะ
อ่ะคล้ายก็คล้าย
อ่า
กับพี่น้ำฝน
นี่พี่พลเมืองดีนะ
ดูหนุ่มขนาดนั้นเลยเหรอเออ
เออนี่แล้วเขาเจอเงินแสนแต่ทีเนี้ยเขาว่าส่งให้ตำรวจหวังที่ให้เจอเจ้าของตัวจริงมารับ
อ่า เออ เจอเงินแสนก็เลยส่งมอบให้ตำรวจไม่ได้อยากจะเก็บไว้เป็นของตัวเอง
เงินแสน ไม่เก็บเขายายสอนมาดีไม่ให้เก็บเงินนะคะเจอเจ้าของตัวจริงและนี่แหละเขาบอกคนที่ทำความดีนี่ไงเห็นผลทันตาเลยนะคะเอาไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
อาเลิศๆ
นี่นะคะถึงบ้านเขาแล้วมาส่ง
พลเมืองดีนะคะ เก็บเก็บเงินได้แสนหนึ่งเอามาส่งคืน ที่โรงพักกลางใหญ่นะคะ มาส่งน้องฮอดหมอง
นี่นะคะถึงบ้านเขา
เนี่ยบ้านเขา
แล้วเขาทำอะไรอ่ะเขาเอาของของอะไรมาด้วยอ่ะ
เห็นบ้านไหมคุณผู้ชม เขาเขาอ่าพี่ปิยนุชเนี่ยหรือว่าพี่อุนะคะอายุสี่สิบเอ็ดปีคนที่ทำเงินแสนเนี่ย
เออ
ตกใช่ไหมที่เขาเอามาเนี่ยจะเป็นมีรถจักรยานยนต์นะแล้วก็เป็นรถเข็นของนายน้ำฝนคนที่เป็นพลเมืองดีเก็บเงินได้ก็เอาขึ้นท้ายรถกระบะเลย
เออ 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 เออ
พามาส่งบ้าน ที่ตำบลหนองแวงจังหวัดอุดรธานีเขาบอกเขารู้สึกขอบคุณมากเลยที่เก็บเงินได้แล้วก็มาแจ้ง
เออ
พลเมืองดีนะคะ
ตำรวจ
เก็บเก็บเงินได้แสนหนึ่งเอามาส่งคืน
มอบสินน้ำใจให้ไป นะจำนวนหนึ่ง
ที่โรงพักกลางใหญ่นะคะ
ทีเนี้ย เรื่องนี้มันเกิดจากนายบุญกองมั่นเมืองปักหรือว่าพี่น้ำฝนนะคะอายุยี่สิบแปดปีเนี่ยคนเก็บของเก่าเขาเก็บเงินสดได้
มาส่งน้องฮอดหมอง
หนึ่งแสนบาท
เออ
ริมถนนกลางใหญ่น้ำโสมค่ะก็มาแจ้งตำรวจสภ.กลางใหญ่บอกว่าช่วยตามหาเจ้าของให้หน่อยทีนี้เขาก็บอกว่ามีอาชีพรับจ้างทั่วไปเวลาไม่มีคนจ้างจะปั่นจักรยานพ่วงข้างแล้วก็มาเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาไปขาย
อ่าจักรยานพ่วงข้างเลยเหรอก็เป็นรถเข็นนะเนาะแล้วเขาไปเก็บได้คราวนี้เขาไม่อยากเก็บไว้ยายสอนมาดีก็เลยไปอ่ะคุณตำรวจช่วยตามหาหน่อยแล้วตำรวจก็เลยให้ไปชี้จุดที่ไปเก็บเงินได้จากตรงไหนยังไง
ใช่นะคะ เออ ชี้จุด ปรากฏไปเจอเจ้าของที่เขากำลังมาตามหาพอดี
คุณคุณปิยนุชใช่ไหมคุณอุนะอ่ะก็ประสานกันมาเอาฟังเสียงคนที่ทำของหายแล้วได้คืนเขาก็บอกดีใจมาก
ใช่ พี่อุ
นะเพราะว่าตัวเองอ่ะเอาสร้อยไปจำมา เอาเออเอาเอาสร้อยจะไปตึงมาเสร็จแล้วก็ได้เงินมาสี่แสนห้าทำหายไปแสนหนึ่งละก็มีทางเจวิคุณวิไลปราบคนชั่วเจ้าของลานรับซื้อยางพาราตกลงรับนายน้ำฝน
จำนำเนาะ ค่ะ ทำงานประจำที่ลานรับซื้อยางเลยเพื่อตอบแทนความดี
โห ผลของความดีก็คือ
เห็นผลทันตา
รู้สึกคุณอู๋เขาจะให้อะไรด้วยละมั้งนะรู้สึกจะตบรางวัลให้ สามพัน
สามพันค่ะ
เออแล้วก็ได้งานประจำทำแล้วนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ